หก วิธีดูแลตัวเองให้ดูเด็กไปนานๆ จะมีอะไรที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเรากลัวไปได้มากกว่าความแก่ล่ะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความจริงที่สักวันหนึ่งต้องมาถึง แต่หากได้ลงมือดูแลตัวเองเพื่อชะลอวัย ก็จะยิ่งทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่น่าชื่นชม และเชื่อเถอะว่า ใครๆต่างก็ต้องมาขอถามวิธีที่ทำให้คุณดูยังเต่งตึงสดใสแน่นอนค่ะ วันนี้เราจึงขอนำวิธีดูแลตัวเองเพื่อชะลอวัยมาฝากสาวๆกันค่ะ รับรองว่าไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนเลยค่ะ หนึ่ง ใส่แว่นกันแดด ไม่ว่าจะออกไปทำธุระเพียงครู่เดียว หากแสงแดดข้างนอกแรงจ้า ก็ควรจะสวมใส่แว่นกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ เพราะแว่นกันแดดไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสุขภาพของดวงตาเท่านั้น แต่ยังป้องกันแสงแดด ตัวการทำร้ายผิว ซึ่งจะนำไปสู่ริ้วรอยต่างๆที่แก้ยาก และอีกอย่างหากคุณมีแว่นกันแดดแบรนด์ดีๆ ทำไมไม่หยิบออกมาใส่เก๋ๆเพื่อเพิ่มความชิคล่ะคะ สอง กินวิตามิน การกินวิตามินบำรุงผิวเพื่อชะลอวัย ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายและได้ผลดี ลองเพิ่มวิตามินโอเมก้าสามเข้าไปในแต่ละวันดูสิคะ เพราะกรดโอเมก้าสามสามารถต่อต้านการอักเสบที่มีผลต่อการชะลอวัยได้ หรือเลือกจะกินน้ำมันปลา สามเม็ด สองครั้งต่อวัน ก็จะช่วยปกป้องผิวให้อ่อนนุ่มยืดหยุ่นเหมือนผิวเด็กได้ค่ะ สาม ดูแลสุขภาพฟัน เมื่อพูดถึงการชะลอวัยแล้ว คุณก็มักจะนึกถึงแต่การดูแลผิวพรรณไม่ให้เหี่ยวหรือมีริ้วรอย แต่ฟันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คุณดูแก่ลงได้เหมือนกัน หากเมื่อคุณยิ้มหรือฟันมีรอยแตกหรือดูสกปรก ก็ทำให้คุณดูแก่กว่าวัยได้เหมือนกันค่ะ ยิ่งใครที่ชอบดื่มกาแฟหรือชอบนอนกัดฟัน ก็อาจจะทำให้ฟันของคุณดูเหมือนฟันคนแก่ๆ แล้วเวลาคุณยิ้มก็จะทำให้คุณดูแก่กว่าวัยนั่นเอง ฉะนั้นลองไปตรวจสุขภาพฟันบ้าง แล้วดูพฤติกรรมที่ทำให้ฟันดูแย่ก็เลิกทำนะคะ สี่ กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ รู้หรือไม่ว่าการกินอาหารก็สำคัญในการช่วยให้ผิวพรรณของคุณดูไม่แก่วัย ลองเลือกกินอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น ถั่วแดง บลูเบอร์รี่ หรือแอปเปิ้ล มาเสริมในการกินอาหารทุกๆมื้อ จะช่วยชะลอวัย ลดการอักเสบ และช่วยล็อกคอลลาเจนในผิวได้ด้วยนะคะ ห้า จิบน้ำบ่อยๆ แน่นอนอยู่แล้วว่าการที่คุณดื่มน้ำเยอะๆต่อวันเป็นสิ่งที่ดี แต่การดื่มน้ำที่ถูกต้องจะยิ่งช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณไม่มีปัญหา อย่าดื่มน้ำเยอะๆรวดเดียวค่ะ เพราะนั่นเป็นการทำร้ายสุขภาพมากกว่าบำรุงเสียอีก เอาเป็นว่าเปลี่ยนมาจิบน้ำบ่อยๆ จิบทีละนิดทีละหน่อย แต่จิบบ่อยๆก็พอแล้ว เพียงเท่านี้ผิวของคุณก็จะชุ่มชื้นจากภายในไม่แห้งกร้าน มาถึงวิธีสุดท้ายในการทำให้ดูเด็กไปนานๆละค่ะ หก เริ่มต้นทำตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนนี้ถ้ายังไม่มีริ้วรอยหรือยังไม่มีสัญญาณใดๆ ที่บ่งบอกว่าคุณแก่ขึ้นแล้วล่ะก็ คุณก็ไม่ควรประมาท ควรลงมือทำวิธีป้องกันความแก่ไว้ก่อนดีกว่าค่ะ แค่เพียงอย่าลืมที่จะทากันแดดทั้งใบหน้าและลำตัวทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน อาจจะกางร่มหรือใส่หมวกเพื่อบังแดดอีกชั้นหนึ่งก็ได้ ที่สำคัญการกินอาหารที่มีประโยชน์ เลี่ยงอาหารขยะก็จะทำให้คุณคงความอ่อนเยาว์อยู่เสมอด้วยนะคะ นี่คือเคล็ดลับเพื่อยืดเวลาไม่ให้ความแก่มาถึงเราก่อนวัยนะคะ และยังช่วยให้สาวๆมีผิวพรรณที่สดใสเต่งตึงไปนานๆค่ะ โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ